กลายเป็นภาพซุดสะเทือนใจเมียงมองสนซนเศร้าเล่าจำานวนหลายแฮร์ไลท์ลักเข้าไปป้าเทไทยจนหล่นดานมีจะภาพเล่าไทยลังเงื่อนบาทไทยกำลังมีคามาแทนทีเงื่อนกีบเล่าเหตุเอาไพร่ก็อยากไปปินให้งานแนประเทไทยพอฐานยังฝืนยูเล่าต่อไปโก็คงได้เตอ,อดตาย ซึ่งโตกับผูผภาดังกล่าวก็คือสถาน,นาการณ์จริงที่ได้เกิดขึ้นในเมื่อว่านี้วันที่เส,ส้าหกสิงหาสมว่าเสสามที่ดานมิตรภาพเหล่าไทยแห่งที่หนึ่งนครวลุยเวียงจันทร์น้องคายป้าเถศไทยดูเด,เด็แสดงให้เห็นถึงมนวนชนเร้าเล่าจำนวนมหาศาลที่เอ่ญเดวาร้ายหลายคนห้ไปเต็มมยูดานเหล่าไทยดังกล่าวในรงวิกฤตการเงินเฟ้อของสอปเปลาวลาในปัจจุบันจนเด้กกลายเป็นภาพที่ถืกแท้ไปทัวโหลดสังคม ออนไลน์ป้าเเลาซึ่งก็บอได้มีการระบุว่าคนเล่าเหล่านี้แม่นมีจุดประสองค์อย่างในการเดินทางไปปัตศไทยแต่จะได้ก็ตามทางด่านซื้อขาวเล่าก็ขีิฟาวออกมายืนยันว่าคนเล่าทั้งหมดที่กำลังลังไลไปปัติไทยนั้นแม่นหลวนเลวเพียงไปเที่ยวปัตศไทยเชิงว่าเงื่อนกีบจะเฟอเงื่อนออนคาซัมไดก็บอกเป็นอุปสรรคแกค่คนเล่าจนเหตุเอาคนเล่าจำานวนหลายเชิงกับงงว่าเป็นไปได้แนวไดที่คนเล่ายา จะกราบไปเที่ยวปัตติไทยไทม์การสถานการณ์วิกฤตการอัตราเงินเฟอ้อเงินกีบออนคายักนวงโดยเฉพาะโต๊ะกับเงินบาทไทยที่มาในปัจจุบันตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบกับเงินบาทแมนพุงทะยานไปไกลเธอหกลอยหาิบกีบโต๊หนึ่ง 600, 500, บาทไทยในขณะที่คนเล่าส่วนใหญ่มีเงินเดือนเพียงหนึ่งล้านสามแสนกีบนั่โก็ไม้คัวาถ้าคนเล่าจะเดินทางไปเที่ยวไทยด้วยจำนวนเงินเนื่องล้านกีบพ่อ เหรเปียนเป็นเงินบาทไทยกกจะได้เพียง1 5 0 0หา1 6 0หาบาทเพียงเท่านั้นจ้าไปสื่อกินสื่อสินของโกคงว่าเพียงพอ่อเละด้วยเหตุน,นี้เองจึงเหตุให้คนเล้าจำนวนหลายเชงกับออกมาเถียงว่าจังไดคนเล่ากกคงย่งบ่สามารถไปเที่ยวไทยในสวงนี้และคงมีเพียงเศร้าหา30เซเท่านั้นของคนเล่าทชียังพ่อสามารถเดินทางไปเที่ยวปฏิทย,ไ,ทยได้และเลี้ยนั้น7 0สซง80 ของคนลาวที่เป็นคนทุกคนยากหาเส้า,สากินคำไล่ใด่โเพียงพอแถมยังต่อมาประเสริฐกับไพ่อัต,ตาเงินเฟ้อในปัจจุบันยิงเห็ดใหายวกเขามดทางเลือกและต้องจำใจเก็บเคียงเก็บของออกเดินทางไปทำงานอยู่ประเทศไทยและเพื่อตอกย้ำตอกสถานการณ์ดังกล่าวที่กำลังเกิดขึ้นมาลา่าุดทางด้านกระทรวงแหงงานและสวัสดิการของส,สอ,งสสองสสปปลาวก็ได้มีการออกมาย่อมหาว่ามาในปัจจุบัน ให้งานเล้าจจมโนดไนลายยังมีโค้มตรงการเดินทางไปตามประเทศเพื่อไปทำงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยูประเทศไทยที่เป็นอันดับหนึ่งของแห่งงานเล่าเนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจของประเทศเราแม้ยังคงอยู่ในสภาพอันตกตำ่ำบวกกับคาแห้งที่บสสอดคงคาแข้งสีเห็ดห,ห้ยแห้งงานเล่าต้องตัดสินใจเดินทางไปตา่างแดนบนที่มีค่าจางสูงกวัวและคาคของสีเพียงพอกับไล่หาเพื่อจะสามารถเก็บออก อมและโซงเงินกลับมาบานในแต่ละเดือนใด โดยก็องอิงตามการให้สัมผณ์ของหัวหน,าาน้าแผนจัดท่างานไปตามประเทศของกระทรวงแห่งงานและสวัสดิการสังคมของปฏิเล่าได้มีการให้สัมผณ์ในวันที่23ส,สามสิงหาคม2พั .3 ที่ผ่านมา,าวากระทรวงแห่งงานและสวัสดิการสังคมได้มีการเส้นบทบันทึกควเข้าใจว่าด้วยการจัดทรงแห่งงานเล่าไปเหตดเวียกอยู่ตางประเทศหรืออื่นว่าบทบันทึกควเข้าใจ M O U ร่วมกับประเทศไทย เกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่นซึ่งในบรรดาสามประเทศดังกล่าวก็เมนประเทศไทยถือเป็นอันดับหนึ่งที่ให้งานเล้านิยมเขาไปทํางานเป็นจำนวนหลายที่สุดโดยนาต่างแต่ในเดือนมีนาคมงพัสดหาเดือนมิถุนายนส่งพัสสามที่ผ่านมาทางด้านกลมให้งานประเทศลราได้มีการจัดส่งให้งานเลาออกหนอกปะท,ทิทท้งมดเก่าหมื่นหพันเป็นหลายกคนผู้หญิงมีหา8มื่นสาพันเป็นหลยกคนและภายล ังมีการจัดทรงแห่งงานเล่าไปแล้วก็ได้มีการติดตามและข้มขรองแห่งงานยังเป็นระบบโดยได้มีการแต่งต่างผู้ช่วยทูตทั้งด้านแห่งงานไปประจำํำยุปรถิท,ที่ฮับแห่งงานโดยเฉพาะยุปถิไทยเพื่อฮิตนาทีติดตามและคุ่มครองแห่งงานเล่าให้มีการฮิตเวียกทำงานถูกต้องตามกฎหมายของประเติไทย แในผมนั้นก็ยังมีการขาดหวังว่าให้งานเลาจะมีการส่งเงินกลับมาสซบปรปลาาโดยอิงตามข้อมูลในปี2562ที่ผ่านมามีแห่งงานเล่าจํานวนหลายอยู่ตามประเทศได้มีการส่งเงินกลับมาบานกลับมาสซบปอร,ปรเปล่าจํานวนหลายถึง4จุดหาลาดอลลร์สหรัฐต่อเดือน เึ่งงต่อกับการรายงานจากทางดานกระท้วงแห่งงานในประเทศลราก็ชี้ว่าเป็นการยืนยันว่ายังมีแห่งงานลาาจำนวนหลายก็คือประชาวรลาาทั่วไปที่ยังคงมีคม้อมองการเดินทางไปทำงานอยู่ตามประเทศและชี้ว่าสอดคองกับสภาพตัวจริงในสังคมลราที่ปัจจุบันคนลาาจำนวนหลายกำลังแห่หลังไหลไปทำงานอยู่ประเทศไทยดังขู่ภาพในดานขวมิตรภาพเลาาไทยดังกาวนี้ และผมนั้นตัวก็เหนนิุการดังกล่าวก็ได้มีคนเล่าเข้ามาคอมเมนต์และตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าจังไดคนเล่าเหล่านี้ก็ไปทํางานอยู่ปะเทิไทยอย่างแน่นอนโนบมเมนการไปเที่ยวปะเทิไทยอย่างทีหลายคนเข้าใจกันโดยเฮาก็ลมาอ่านคอมเมนต์ของคนเล่าบางส่วนนํากันซึ่งคอมเมนต์แลกเพื่อนก็เดกล่าว,วา คนเล่าที่ไปเที่ยวมีเพียง0.01%ส่วนคนที่ไปเฮ็ดเวียกทำงานอยู่ไทยมี99.9% คอยคิดว่า99%่เ่าโบไปเที่ยวดอกแต่เขาดินตายห้างเงินเอาตัวหลอดร้ายกลัวและต่อไปขอเพียงภาวนาอย่างเดียวอย่าหายป้าเทไทยปีทับปัชนเราก็พ่อเลวอย่าขอห้องนัําผูกหลกซวยทั้งหลายที่เวลาป้าเทไทยเขาขาวหรือว่าอียังเกี่ยวกับเราเฮาก็อย่าไปดาไปว่าเขาอิสซาคนเราโดยบอฟังเป็นกลางว่าที่เขาบอกมามีจริงหรือบอคนเล่ามาดาเอากี เียไติยัยไพอมันจะเกิดให้เขามีแนวคิดไซคนเล่าแบบเมารวมจังไดก็อยากให้คิดอีต,ตนคนเล่าที่ไปขอเพิ่งสวีตโต้ลมหายใจในบ้านเขาแนเดอร์ อีกโมดลกงานรัฐและเอกชนโก็คงจะไดและออกไปหับจ้างอยู่ต่างประเทศท่าวาเศรษฐกิจการเงินของประเทศลาวย่งบอดีไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นแบบนี้ประเทศลาวก็ค้งจบด้วยการหล่มละลายอย่างแน่นอนคนเล่าเขาไปไทยเนื่องจากควมเลียมลำคนรวยโกลรวยกระจุกคนจนโก็จนกระจายหนึ่งคนรวยเขาขำไปเที่ยวพอมีเงืนไหล 2. คนทุกก็ขมไปใส่แห้งานหาเงินเลี้ยงสีตัวเองคนเล้าส่วนห้ายเขาบบหูภาษาเวียดภาษาจีนถ้าโบหายคนเล่าไปไทยแล้วคนเล้าจับไปไส 1. หนึ่งคนเล้าไปหาเวคิแนป่ปะเทศไทย 2. คนเล้าไปขาขาย 3. ไปเยี่ยมยามขี่หนออยู่ไทย 4. ไปห้องมอยู่ปะเทไทยและหาจับใจใส่ซ้อยพอเครืองอยู่เล้ามั่นเพ่งหลย ขันคนล่าบัวไปไทยโกคค่งเดเตโอตายย่อมออกจากบ้านไปทำงานอยู่เมืองกรุงอย่างดีกว่าตามค้อมิดส่วนตัวของขอยเดอร์มันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ไลคนเล้าออกจากประเทศโดยโบกพิษกฎหมายแล้วปล่อยให้คนจีนเขามาอยู่เล่าเทน ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของคนเล่าบางส่วนต่อกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่คนเล่ากำลังลังไหลไปประเทศไทยคนรวยโก็คงไปใส่ใจเงินส่วนคนจนก็เดเตไปหาเงินเพิ่งผ้าอาศัยประเทศไทย